เหมือนว่าข้าวแพ้ยาฆ่าหญ้า ต้องดูก่อน ต้องคอยศึกษาดูก่อน สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาดูข้าวดูผลงานการพ่นยา บางจุดนี่ สงสัยข้าวจะแพ้ยาฆ่าหญ้า ก็ได้แต่สงสัยนะแต่ไม่ได้นี่ ตรงนี้ก็คงจะคงผซ่อมแล้วเนี่ย ไปอย่างนี้เลย ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยนี่นะ ถ้าอุดรูน้ำเนี่ยเดี๋ยวเปิดน้ำใส่ไว้ก็ เดี๋ยวก็จะพ่นฮอร์โมนแล้ว หญ้ากบก็ไม่รู้เป็นไงข้าวนี้ก็ไม่งามเลย ใบมันแพ้ยาโดนยาหรือเปล่าก็ไม่รู้ยาแรง แพ้ยาเพราะยาแรง น้ำลงมา ซ่อมมันก็โตไม่ทันกันนะ ซ่อมมันก็โตไม่ทันกันนะ มันเนี่ย ชุดหนึ่งพอเกี่ยวแต่อีกชุดหนึ่งมันก็จะแค่เขียวๆ เลาะอุดน้ำไว้ดีกว่า เปิดน้ำใส่น้ำหน่อย